สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เพื่อแม่กับลูก ใบเตย อาร์สยาม บอกเหตุผลที่ไปเที่ยวสิงคโปร์ ท่ามกลางมรสุมที่รายล้อม เมื่อไม่นานมานี้ ใบเตยสุธีวันหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ ใบเตย อาร์สยาม ได้พาลูกสาวน้องเวทมนต์พร้อมด้วยคุณแม่ไปเที่ยวสิงคโปร์ แต่ทริปนี้ไร้เงาสามีดีเจแมนพัฒนพลไม่ได้ไปด้วย เพราะติดงานที่เมืองไทย ซึ่งทริปนี้ใบเตยแฮปปี้สุดๆ ทั้งช้อปปิ้ง พาลูกสาวไปเที่ยวที่ Universal Studio สิงคโปร์ ตามประสาแม่ลูก น้องเวทมนต์ มีความสุขสุดๆ ล่าสุดใบเตยได้โพสต์ข้อความถึงเหตุผลที่พาแม่กับลูกสาวไปเที่ยวสิงคโปร์ หลังถูกคนมองไปต่างๆนานาโดยบอกว่า เอส จี ทริปนี้เพื่อคุณแม่และลูกสาว ดีใจที่ได้ทำหน้าที่ลูกและหน้าที่แม่พร้อมกันไปด้วย เป็นสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำในปีนี้ตั้งแต่ต้นปี เนื่องจากแม่เขียวอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับหลานมานานมาก แต่ด้วยแม่เขียวป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับข้อเข่าทำให้เดินแทบไม่ค่อยไหว ตอนนี้อาการดีขึ้น หน้าที่ลูกที่ตั้งใจทำที่สุดคือ อยากรีบพาแม่ไปเที่ยว อยากให้เขาได้อยู่กับหลานอย่างที่ตั้งใจ เพราะอนาคตอาจจะต้องผ่าตัดและเดินไม่คล่องสักพัก วันนี้ยังเดินไหวยังมีแรง แต่ก็ต้องเดินสลับกับนั่งวีลแชร์อยู่บ้าง ก็อยากทำให้คุณแม่มีความสุขที่สุด ไม่อยากต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ถ้าอนาคตต้องเกิดอะไรขึ้นกับแม่ แล้วเราไม่ได้ทำสิ่งที่เคยตั้งใจเอาไว้ ส่วนลูกสาวน้องเวทมนต์ ตั้งแต่โควิดมาแทบไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เจอโลกกว้าง ตอนนี้ก็ตั้งใจมากๆว่า อยากพาเขาไปเรียนรู้ ไปเห็น ไปเจอ ไปสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆรอบโลก เวทมนต์เป็นเด็กชอบเรียนรู้ ทุกครั้งที่ได้ไปเที่ยว จะตื่นเต้นล้านลา และอารมณ์ดีมากๆ ไม่กลัวอะไรเลย พร้อมที่จะเปิดประสบการณ์สู่โลกกว้างเสมอ คงชอบเที่ยวเหมือนคุณแม่และคุณยายสุดๆ ดีใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้อีกอย่างหนึ่งในปีนี้ เพื่อคนในครอบครัวและคนที่รักที่สุด ต่อให้สังคมวิจารณ์ไปต่างๆนานา ต่อให้ท่ามกลางมรสุมชีวิตรายล้อม ก็ไม่มีอะไรเทียบเท่าเจตนาอันยิ่งใหญ่ในความรักที่มีต่อคุณแม่และต่อลูกของเราได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ